กราบสวัสดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับ
ปั๊มมันบ่ดี ปั๊มฉีดยา มีขี้เหงื่ออัดไปจักคือหยังมันก่อน ขี้เหงื่ออัดมันบ่ยักมันบ่ออก โดนละมันสิ ไขควงกูก็ได้
ไขควง ไขควงไก่บ่สมบูรณ์เด้อครับ
บ่แล้วไปตอกบอกว่าอย่าตอกก็ตอกมันก็บ่ที่อิหยังก็ได้ กิของจิบหายไปบ่ของหมอดเจ้าเหือน
นี่ครับ ขัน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 นี่ครับ
โอ้ยปวดแขน
ทำความสะอาดกล่องพ่นยา ที่ถอดออกมานั้นแม่นน็อตบ่ครับ
ครับ
โอ้ ที่เคาะออกมานี่ นี่ใส่กล่องของมันบ่ นี่คืออุปกรณ์ของมันครับ เราก็เริ่มสิม้างออกมาทีละอันทีละอันแล้วครับ
บานกระทิมเทละสองอันบ่บาน <laughs> โอ้ ถามดีๆว่าสร้างเฮ็ดเป็นบ่ บานกระทิมเทละอันสองอันพี่น้องเอ้ยว่าซั่นติ <laughs> นี่คือทิมมันเอาเข้าบ่เบิดว่าซั่นติ
แต่ว่านอกนั้นสิใช้งานได้ หรือบ่ได้ก็แล้วแต่ดวงเด้อครับทีนี้ ไอ้ตัวขาวขาวนี่มันแม่นหยังครับ
ก็มอเตอร์มันแหละสิมางข้างนั้นเอาอีก มาข้างนี้ ถ้ามันบ่ได้ก็ทิ่มมันตัว มันเพได้จังได้เฮ็ดถ้าบ่เพจะไปมางไปเด็ดขาดได้พี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ก็น็อตหกเจ็ดตัวนี่
ตัวที่ถอดออกไปว่าหั้นนี่จักตัว
เท่ากัน โอ้ยกูนายคนมาเล่นมาเล่นน้ำกูมันเพ่ของกูนี่แล้ว
นี่แหละครับ
เด็ดมือที่บ้านมัน บายขึ้นค้อนตะปอกโหลดแล้วเพิ่น
วิธีการอันซ่อมอัน มอเตอร์
แนวบ่บอกหูคือสิตายนี่แนวตอก
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ